อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะวันนี้นะคะ กลับมาพบกับวิชาคณิตศาสตร์นะคะ กับคุณครูอักริมาอีกแล้วนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะนักเรียนชั้นป .สี่ นะคะ จะมาเรียนกันนะคะ เรื่องการคูณนะคะจำนวนสองจำนวนนะคะ กับจำนวนหลายหลักค่ะ เนื้อหาจะเป็นอย่างไรนะคะ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยนะคะ วันนี้หัวคุณครูจะขัดขาดเกินๆนิดนึงนะ เพราะว่าการตั้งกล้องของคุณครูมีปัญหาทุกวันนะคะ นักเรียน มานะคะ เรียนเรื่องการคูณนะคะจำนวนสองจำนวนนะคะ กับจำนวนหลายจำนวนนะคะ โดยวันนี้นะคะเรื่องที่เราจะเรียนกันนะคะ คุณครูจะให้ดูก่อนว่าบทเรียนนี้นะคะ เรื่องที่เราจะเรียนเนี่ยมีเยอะมากๆเลยนะคะ เรื่องแรกนะคะ เรื่องที่หนึ่งคือการใช้แบบรูปนะคะ ในการคูณจำนวนสองหลักกับจำนวนหลายหลักนะคะ ส่วนเรื่องที่สองนะคะ คือเรื่องการคูณจำนวนสิบนะคะ กับจำนวนมากกว่าสองเท่าค่ะและเรื่องที่สามนะคะ ก็คือเรื่องของการคูณจำนวนสองหลักกับจำนวนมากกว่าสองหลักนะคะ ซึ่งตรงนี้คุณครูพิมพ์ว่าสิงนะคะ ซึ่งความจริงต้องเป็นคำว่าสองนะคะ คำว่าสิงตรงนี้ผิดนะคะ นักเรียนอ่ะต่อไปนะคะ เรื่องที่สี่ของเรานะคะ ก็คือการคูณจำนวนที่เป็นพหุคูณนะคะ ของสิบกับจำนวนมากกว่าสองจำนวนค่ะ แต่ว่าวันนี้นะคะ เนื่องจากนะคะเป็นครั้งแรกนะคะ ที่เรานะคะจะมาเรียนเรื่องจำนวนสองจำนวนกับจำนวนหลายหลักนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนแค่เรื่องแรกค่ะ เรื่องแรกของเรานะคะ คือเรื่องของการใช้แบบรูปนะคะ ในการคูณจำนวนสองหลักกับจำนวนหลายหลักนะคะ จึงมาซึ่งนี่เลยค่ะ จุดประสงค์นะคะ ในวันนี้นะคะ ที่คุณครูต้องการคือนักเรียนนะคะ คูณจำนวนสองหลักนะคะ กับจำนวนหลายหลักได้นะคะ เนื้อหาจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะการคูณจำนวนสองจำนวนนะคะ กับจำนวนหลายจำนวนนักเรียนนะคะ สามารถนะคะ เปิดหนังสือตามคุณครูได้เลยนะคะ ในหน้าที่เท่าไหร่เอ่ยนะ ก็คือหน้าที่หนึ่งร้อยสี่สิบสามนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะเขียนไว้ให้ด้านริมนะคะ เปิดหนังสือไปพร้อมๆกับคุณครูได้เลยนะคะ ในหน้าหนึ่งร้อยสี่สิบสามนะคะ หนังสือเล่มไหนนะคะ ก็คือหนังสือนะคะ ชุดกิจกรรมนะคะ คณิตศาสตร์นะคะ ของพวนะคะ นักเรียน อ่ะ จากโจทย์นะคะ เราก็มีโจทย์มาให้นะ ซึ่งโจทย์ของครูจะไม่เหมือนกับในหนังสือเป๊ะๆนะคะ จะแค่คล้ายกันเท่านั้นนะ เพื่อให้นักเรียนเกิดกระบวนการคิดตามคุณครูไปด้วยนะคะ จากโจทย์ของคุณครูบอกว่า สามสิบ นะคะ คูณ สี่พัน อ่า สามสิบ คูณ สี่พัน ได้เท่ากับเท่าไหร่ไม่รู้นะคะ อ่า ได้เท่ากับเท่าไหร่นะคะ ยังไม่รู้เลยนะคะ วิธีการคิดนะคะ โดยเราจะใช้แบบรูปนะคะ เข้ามาช่วยในการคูณนะคะ เพื่อให้เข้าใจง่ายขึ้นนะคะ เราก็จะมานะคะ จะมาคิดตรงนี้เลยนะคะ ก็คือเริ่มจาก สาม คูณ สี่ ก่อนนะคะ นักเรียน สาม คูณ สี่ ได้เท่ากับเท่าไหร่คะ สาม คูณ สี่ ได้เท่ากับ สิบสองนะคะ สาม หนึ่ง สาม สาม สอง หก สาม สาม เก้า สาม สี่ สิบสองนะคะนักเรียน ต่อไปนะคะ เราก็จะเริ่มนะคะใส่ศูนย์เข้ามานะคะ ต่อไปคือ สามสิบ อ่า สามสิบคูณสี่นะคะ สามสิบคูณสี่ได้เท่าไหร่นะคะ วิธีทำนะคะทำเหมือนเดิมนะคะ คือการเอาสามมาคูณสี่นะคะ ซึ่งคำตอบนักเรียนเราเขียนไปแล้วใช่ไหม คือ สิบสอง หลังจากนั้นเติมศูนย์หนึ่งตัวค่ะ เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ นะคะ ต่อไปค่ะ ต่อไปคือ สามสิบ คูณ สี่สิบ นะคะ สามสิบ คูณ สี่สิบ ได้เท่าไหร่เอ่ยนะคะ อ่า เราก็นะคะ สามารถนะคะ เติมศูนย์ไปก่อนได้เลยนะคะ เติมศูนย์ไปก่อนสองตัวนะคะ นักเรียนก็จะเห็นว่าใน สามสิบ กับ สี่สิบ มีศูนย์อย่างละตัวใช่ไหมคะ เราก็เอาศูนย์มาใส่เลย หลังจากนั้น สาม คูณ สี่ ได้ สิบสอง เหมือนเดิมนะคะ เป็นเท่าไหร่คะนักเรียน หนึ่งพันสองร้อย นะคะ ต่อไปนะคะ สามสิบ คูณ เท่าไหร่ลูก สามสิบ คูณ สี่ร้อย นะคะ สามสิบ คูณ สี่ร้อย จะได้เท่ากับ เท่าไหร่เอ่ย ทำเหมือนเดิมค่ะ เติมศูนย์ สามตัวนะคะ รอบนี้ อ่ะ เติมศูนย์ สามตัวนะคะ สามคูณสี่ได้ สิบสอง นะคะ เป็น หนึ่งหมื่นสองพัน นะคะ ต่อไปค่ะนักเรียน สามสิบ เหมือนเดิมใช่ไหมคะ สามสิบ คูณเท่าไหร่เอ่ย สามสิบ คูณ สี่พัน นะคะ สามสิบ คูณ สี่พัน อ่า ทีนี้ถึงเวลาเติมตัวเลขนะคะ เติมเลขศูนย์กี่ตัวคะนักเรียน เติมเลขศูนย์ สี่ตัวนะคะ เติมเลขศูนย์ สี่ตัว หลังจากนั้น สามคูณสี่ได้ สิบสอง คำตอบคือ หนึ่งแสนสองหมื่น นะคะ ทีนี้นะคะ เราจะใช้หลักและค่าประจำหลักมาช่วยในการคิดนะคะ อย่างไรได้บ้าง อ่ะ เราก็จะเริ่มก่อน สามคูณสี่ เท่ากับ สิบสอง ใช่ไหมคะ ถ้า สามสิบ คูณสี่ ได้ สิบสอง เหมือนกัน แต่เป็น สิบสอง สิบ นะคะ สิบสอง สิบ ถ้า สามสิบ คูณ สี่สิบ ล่ะคะนักเรียน สามสิบ คูณ สี่สิบ ได้ ยังเป็น สิบสอง สิบ อยู่ไหม ไม่ใช่ สิบสอง สิบ แล้วนะคะ เพราะ สิบ คูณ สิบ เป็นร้อยใช่ไหมคะ สิบ คูณ สิบ เป็นร้อย เพราะฉะนั้นต้องเป็น สิบสองร้อย นะคะ ต่อไป สามสิบ เหมือนเดิม คูณกับ สี่ร้อย เป็น สิบสองพัน นะคะ สิบสองพัน และ สามสิบ คูณ สี่ สี่พัน จะเท่ากับ สิบสองหมื่น นะคะ ต่อไปนะคะ ข้อสังเกตนิดหนึ่งนะคะ ข้อสังเกตก็คือ ถ้าเกิดว่าเรานะคะนำสามนะคะ มาคูณกับสี่นะคะ แล้วเติมศูนย์นะคะอ่ะนำสามมาคูณกับสี่ซึ่งได้สิบสองใช่ไหมคะนักเรียน หลังจากนั้นเราเติมศูนย์ให้เท่าจำนวนนะคะ ให้เท่ากับจำนวนที่เขาให้ศูนย์มาเนี่ยก็คือหนึ่งตัว สองตัว สามตัว สี่ตัวนะคะ นี่ก็จะได้คำตอบเลยนะคะ เหมือนกันไหมคะ เหมือนกันเลยนะคะ ซึ่งการใช้แบบรูปเนี่ยนะคะ จะช่วยในการหาผลคูณในใจนะคะ ได้ง่ายขึ้นนะคะ ดังนั้นนะคะ เราก็จะสรุปได้ว่า สามสิบ คูณ สี่พัน ได้เท่ากับ หนึ่งแสนสองหมื่น นั่นเองค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูนะคะ การใช้แบบรูปในการหาผลคูณนะคะ แล้วสนทนากับเพื่อนเกี่ยวกับวิธีคิดนะคะ ซึ่งนักเรียนนะคะที่เรียนในคาบกับคุณครูนะคะ ได้ทำไปแล้วนะคะ ในหนังสือหน้า หนึ่งร้อยสี่สิบสาม นะคะ นักเรียนในหนังสือหน้า หนึ่งร้อยสี่สิบสาม นะคะ มาดูข้อที่หนึ่งกันเลยดีกว่า ข้อที่หนึ่งเนี่ย โจทย์เขาให้มานะคะว่า สี่คูณสอง เท่ากับ ยังไม่รู้ว่าเท่ากับเท่าไหร่นะ จะมี สี่คูณสอง นะคะ อ่า สี่สิบคูณสอง ใช่ไหมคะ สี่สิบคูณยี่สิบ สี่สิบคูณสองร้อย สี่สิบคูณสองพัน นะคะ อ่ะ มาดูกัน สี่คูณสองได้ สี่ หนึ่ง สี่ สี่ สอง แปด นะคะ เราก็ใส่ไปเลยว่า แปด ใช่ไหมคะ ต่อไป สี่สิบคูณสอง เติมศูนย์กี่ตัวนักเรียน เติมศูนย์ หนึ่งตัวนะคะ สี่คูณสองได้ แปด ได้เท่ากับ แปดสิบ นะคะ ต่อไป สี่สิบคูณยี่สิบ เติมศูนย์กี่ตัว หนึ่งตัว สองตัวนะคะ เติมศูนย์ สองตัว หลังจากนั้น แปดคูณสองได้ เอ่อ สี่คูณสองได้ แปด นะคะ เติมลงไปเป็น แปดร้อย นะคะ ต่อไปค่ะ สี่สิบคูณสองร้อย เติมศูนย์กี่ตัว หนึ่งตัว สองตัว สามตัวนะคะ เติมศูนย์ไปเลย สามตัวนะคะ แล้วก็ สี่คูณสองเหมือนเดิมได้ แปด นะคะ เป็น แปดพัน ต่อไปค่ะ สี่สิบคูณสองพัน นะคะ เติมศูนย์ให้เท่าจำนวนค่ะ หนึ่งตัว สองตัว สามตัว สี่ตัวนะคะ เติมศูนย์ทั้งหมด สี่ตัว หลังจากนั้นนะคะ สี่คูณสองได้ แปด คำตอบคือ แปดหมื่น นะคะ อ่ะ ทีนี้นะคะ นักเรียนทำไปพร้อมๆคุณครูเลยนะคะ ในข้อที่สองนะคะ ในข้อที่สองโจทย์ให้มาว่าอะไรคะนักเรียน ห้าคูณแปด ใช่ไหมคะ ห้าคูณแปด ได้เท่ากับอะไรยังไม่รู้นะคะ แล้วก็ต่อไป ห้าคูณแปดสิบ อ่า แล้วก็ ห้าร้อย ห้าร้อยคูณ แปดสิบ และ ห้าพัน คูณ แปดร้อย นะคะอ่ะทีนี้นะคะเรามาดูวิธีทำกันนะคะว่าจะได้เท่าไหร่นะคะนักเรียน ข้อที่สองนะคะห้าคูณแปดได้ สี่สิบใช่ไหมคะต่อไปนะคะห้าคูณแปดสิบนะคะเติมศูนย์กี่ตัวนักเรียนเติมศูนย์ไปก่อนหนึ่งตัวนะคะห้าคูณแปดได้ สี่สิบนะคะกลายเป็นสี่ร้อยนะคะต่อไปนะคะห้าสิบคูณแปดสิบเติมศูนย์ ไปก่อนเลยสองตัวนะคะเติมศูนย์ไปก่อนสองตัวและห้าคูณห้าคูณแปดได้สี่สิบนะคะเราก็เติมสี่สิบกลายเป็น สี่พัน แล้วนะคะต่อไปนะคะ ห้าร้อยคูณแปดสิบนะคะห้าร้อยคูณแปดสิบเติมศูนย์กี่ตัวนักเรียนหนึ่งตัวสองตัวสามตัวนะคะเติมศูนย์ไปเลยสามตัวต่อไปนะคะห้าคูณแปดได้สี่สิบนะคะเราก็เติม สี่สิบกลายเป็น สี่หมื่น นะคะอ่ะมาดูข้อถัดไปค่ะ ห้าพัน คูณแปดร้อยเติมศูนย์กี่ตัวนับพร้อมกันค่ะหนึ่งตัวสองตัวสามตัวสี่ตัวห้าตัวนะคะเติมศูนย์ทั้งหมดห้าตัวนะคะอ่ะเติมไปก่อนเลยนะคะนักเรียน และห้าคูณแปดได้สี่สิบนะคะคำตอบข้อนี้คือ สี่ล้านนะคะโอ้โหเยอะมากๆเลยนะคะแต่ว่าทำไมคะนักเรียนเราเติมศูนย์อย่างเดียวนะคะแล้วก็คูณนะคะโดยการใช้แบบรูปเนาะต่อไปนะคะเราจะไปดูนะคะตัวอย่างการหา นะคะตัวอย่างนะคะการเขียนประโยคสัญลักษณ์นะคะโดยแทนตัวนะคะไม่ทราบค่าโจทย์นะคะคุณครูจะยกโจทย์ให้หนึ่งข้อนะคะนักเรียนของการเขียนประโยคสัญลักษณ์นะคะโดยเอ่อโดยตัวแทนตัวไม่ทราบค่านะคะด้วยจำนวนที่ทำให้ประโยคนั้นทำไมคะนักเรียน ประโยคนั้นถูกต้องนะคะอ่าด้วยการที่ทำให้ประโยคสัญลักษณ์นั้นถูกต้องมาดูข้อที่หนึ่งกันนะคะ ข้อที่หนึ่งนะคะนักเรียนสามารถเขียนตามคุณครูได้นะคะในหน้าที่หนึ่งร้อยสี่สิบสี่นะคะ ในหน้าที่หนึ่งร้อยสี่สิบสี่นะคะก็คือหก คูณอะไรคะนักเรียนหกคูณ a เท่ากับ สี่สิบสองนะคะอ่าเขาอยากจะรู้ว่า a เนี่ยมีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะคะ a มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ อ่า หกคูณอะไรได้สี่สิบสองนักเรียนมาคูณพร้อมกันหก หนึ่ง หก หก สอง หก สอง สิบสอง หก สาม สิบแปด หก สี่ ยี่สิบสี่ หก ห้า สามสิบ หก หก สามสิบหก หก เจ็ด สี่สิบสอง แสดงว่า ตัวไม่ทราบค่าคือเลขอะไรคะ เลขเจ็ดนะคะ หกคูณเจ็ดได้สี่สิบสอง ต่อมาในบรรทัดที่สองนะคะ คือหกคูณ b ได้เท่ากับสี่ร้อยยี่สิบนะคะ เขาอยากจะรู้ว่า b เนี่ยมีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะคะ วิธีการทำนะคะ ก็คือเรารู้อยู่แล้วนะคะว่าหกคูณเจ็ดได้เท่ากับสี่สิบสองใช่ไหมคะ หลังจากนั้นเราเติมอะไรคะนักเรียน เติมศูนย์เข้าไปนะคะ เราก็คือเราจะใช้การนะคะ ตัดศูนย์จากสี่ร้อยยี่สิบนะคะ แล้วก็มาเติมให้เจ็ดสิบ แล้วก็มาเติมด้านหลังเจ็ดนะคะ ก็กลายเป็นเจ็ดสิบนะคะ แต่เรานะคะ ไม่จำเป็นที่จะต้องทำอะไรคะนักเรียน ไม่จำเป็นที่จะต้องลบนะคะ อ่า ไม่จำเป็นที่จะต้องลบเลขศูนย์ออกนะคะ แต่คุณครูหมายความว่าให้นักเรียนเนี่ยนะคะ ดูว่าตัวเลขที่เกินมานะคะ ของสี่สิบสอง ในข้อที่ในบรรทัดที่สองเนี่ยคือสี่ร้อยยี่สิบใช่ไหม แสดงว่ามันมีการคูณสิบเข้ามาด้วยนะคะ เราก็จะเติมศูนย์ไปหลังเลขเจ็ดนะคะ นักเรียน ต่อไปนะคะคือหกสิบคูณ c นะคะ เท่ากับ สี่พันสองร้อย นะคะ เราอยากจะรู้ว่าอะไรคะ c เนี่ยมีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะคะ นักเรียนก็เขียนไปก่อนเลยนะคะ คูณหกสิบคูณนะคะ อ่า ช่องว่างเอาไว้นะคะ สี่พันสองร้อย นะคะ ต่อมานะคะ เราก็มาหานะคะ เราก็มาหานะคะ ตัดศูนย์นะคะ อ่า เรามาตัดศูนย์ฝั่งนี้ก็ได้นะคะ เรามาตัดศูนย์ฝั่งนี้ สี่ หกสิบ มีศูนย์หนึ่งตัวใช่ไหมคะ แล้วเราก็มาตัดตรงฝั่ง สี่ สี่พันสองร้อย ทิ้งหนึ่งตัวนะคะ อ่ะ ทีนี้เราก็รู้แล้วว่าคือเจ็ดเท่าไหร่คะ เจ็ดเท่าไหร่คะนักเรียน คำตอบคือหกสิบคูณเจ็ดสิบนะคะ เพราะว่าหกคูณเจ็ดได้สี่สิบสองนะคะ ต่อมานะคะนักเรียน ต่อมาคือบรรทัด คือหกร้อยนะคะ คูณ d หกร้อยคูณ d เท่ากับ สี่หมื่นสองพัน นะคะ หกร้อยคูณ d เท่ากับ สี่หมื่นสองพัน นะคะ อ่า หกร้อย นักเรียนคิดว่าหกร้อยคูณอะไรจะได้เท่ากับ สี่หมื่นสองพัน คะ อ่า วิธีการทำ ทำเหมือนเดิมนะคะ คือเราจะตัดศูนย์ตรงฝั่งหกร้อยก่อนนะคะ อ่า ตัดศูนย์ออกไปนะคะ ต้องตัดที่คำตอบด้วยนะ เราจะได้รู้ว่าเหลือตัวเลขศูนย์เนี่ยกี่ตัวที่จะไปใส่ใน ในตัวไม่ทราบค่าของเรานะคะ หลังจากนั้นนะคะ หกคูณ หกคูณอะไรได้สี่สิบสอง คือหกเจ็ดใช่ไหมคะ หกคูณเจ็ดได้สี่สิบสอง เหลือศูนย์กี่ตัวคะนักเรียน หนึ่งตัวเอาศูนย์มาเติมนะคะ เป็นหกร้อยคูณเจ็ดสิบนะคะ ข้อสุดท้าย อ่า บรรทัดสุดท้ายแล้วนะคะ คือ หกพัน ใช่ไหมคะนักเรียน หกพัน คูณ e นะคะ e มีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะคะ e มีค่าเท่ากับ สองแสน เอ่อ e มีค่าเท่ากับ สี่แสนสองหมื่น นะคะ เขาอยากจะรู้ว่า e เนี่ยมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ วิธีทำทำเหมือนเดิมนะคะ คือ ตัดศูนย์นะคะนักเรียน อ่ะมาตัดศูนย์พร้อมกันค่ะ ตัดศูนย์นะคะ ใน หกพัน มีศูนย์กี่ตัว หนึ่ง สอง สาม นะคะ มาตัดที่ตัวท้ายด้วยนะคะ หนึ่ง สอง สาม นะคะ กลายเป็นเท่าไหร่คะ เจ็ดเท่าไหร่ เจ็ดสิบ นะคะ คำตอบคือ หกพัน คูณ เจ็ดสิบ เท่ากับ สี่แสนสองหมื่น นะคะ อีกเลยอีกหน้าหนึ่งแป๊บนึง และทั้งหมดนี้นะคะคือเรื่องของการคูณนะคะสองจำนวนกับการคูณหลายจำนวนนะคะ อ่ะก็คือการคูณจำนวนสองหลักกับจำนวนหลายหลักนะคะ ต่อไปนะคะเป็นการบ้านที่คุณครูจะฝากให้นักเรียนนะคะไปทำด้วยนะคะ ในหนังสือของเราเนี่ยมีการบ้านครึ่งหน้านะคะ นักเรียนอยู่ในหน้า หนึ่งร้อยสี่สิบห้า นะคะ เป็นการเติมผลคูณนะคะ โดยคิดในใจนะคะ ให้นักเรียนนะคะ เติมผลคูณเดี๋ยวคุณครูนะคะ จะทำเป็นตัวอย่างให้ดูนะคะสองข้อด้วยกันนะ ข้อที่หนึ่งนะคะคือ สิบคูณแปดสิบ นะคะ เราก็จะมาดูว่ามีศูนย์กี่ตัวอ่ะเติมศูนย์เข้าไปค่ะหนึ่งตัวสองตัวใช่ไหมคะ เติมศูนย์ไปก่อนเลยสองตัวนะคะหนึ่งคูณแปดได้ แปดนะคะ อะไรคูณกับหนึ่งก็จะได้เท่ากับจำนวนเดิมเนาะนักเรียน ต่อไปนะคะ มาดูข้อที่สองกันนะคะ ข้อที่สองคือ ยี่สิบคูณห้าร้อยนะคะ ยี่สิบคูณห้าร้อยได้เท่ากับเท่าไหร่นะคะ เราก็มาดูก่อนเลยว่ามีศูนย์ทั้งหมดกี่ตัวอ่ะตัดศูนย์ออก หนึ่ง สอง สาม มีศูนย์กี่ตัว สามตัวนะคะ เติมไปก่อนเลยนะคะ สามตัว หลังจากนั้นนะคะ สองคูณห้าได้ สองคูณห้าได้สิบนะคะ เราก็ใส่ไปเลย กลายเป็น หนึ่งหมื่น นะคะ นักเรียน วิธีการทำนะคะ ทำแบบนี้นะคะ แล้วก็ทำแบบนี้ทุกข้อเลยนะคะ จนถึงข้อที่สิบเลยนะคะ
วันนี้นะคะเนื้อหานะคะการเรียนของเรานะคะก็จบลงแล้วนะคะ อย่างไรก็ตามนะคะ นักเรียนคุณครูฝากการบ้านด้วยนะคะ หน้า หนึ่งร้อยสี่สิบสาม นะคะ เติมผลคูณนะคะ โดยการคิดในใจนะคะ ไม่ต้องเสียงดังนะคะ นักเรียนแล้วก็พยายามนะคะ อย่าใช้เครื่องคิดเลขนะคะ พยายามคิดก่อนเนาะตามที่คุณครูสอนไปนะคะ วิธีคิดที่คุณครูสอนนะคะ วันนี้คลิปของคุณครูก็ไม่มีอะไรแล้วนะคะ จบลงแล้วกับวิชาคณิตศาสตร์นะคะ ไว้พบกันใหม่นะคะ ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ วันนี้คุณครูต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ บาย อย่าลืมดูคลิปหลังจากนี้นะ